โอเค ตอนนี้นะไม่มีลูกๆไม่มีใครตื่นสักคนหนึ่งเลยอะแม่ก็กินกาแฟหมดแก้วแล้วนะ แล้วแม่ก็เพิ่งนึกได้ว่า เฮ้ย เราอะบอกเขาไว้ว่าเราจะไปเอาเค้กตอนตอนเก้าโมงเช้า แต่เนี้ยจะเที่ยงแล้วแม่ก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราไปเอาเค้กก่อนดีกว่า แม่กินกาแฟหมดแก้วแล้ว แล้วแม่ก็ยังไม่ได้แปรงฟัน แม่แค่ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า หวีผม ทาลิป ทาแค่ลิป คิ้วก็ไม่ต้องนะ รอยสักไว้มันก็เป็นโครงช่วยได้ หน้าก็ไปแบบนี้เลย ก็คือทาลิปให้มันเห็นให้มันมีสีปากหน่อย แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ไปด้วยรองเท้าแตะ <coughs> โอ้ย <laughs> กาแฟติดคอนะ กาแฟมันหวาน ก็เอาเป็นว่าในเมื่อยังไม่มีใครตื่น แม่ตื่นแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะไปเอาเค้กของเวฟดีกว่า ดีกว่าแบบ เดี๋ยวเขาคิดว่าเราไม่เอาไปนะ ดังนั้นแม่ก็จะ เอ่อ แชทใน Family เพื่อจะบอกว่า I am am go pick up picking I go pick pick up the cake will be right back back B A C K โอเค so เวลาที่เขาตื่นมาเขาจะได้รู้นะ ว่าเนี่ยพอส่งไปปุ๊บมันก็ไปเข้า iPad เมทีเข้าในกลุ่ม Family Chat แล้วนะ แม่ก็ไปอันนี้เลย เราไม่ได้ต้องเจอใคร เราไม่ได้ต้องไปพูดกับใครนะ เราแค่ไปถึงหยิบเค้กจ่ายตังค์แล้วก็ออกมาเลย เพราะว่าเวฟเขาสั่งที่มาเยอร์เป็นห้างเล็กๆ เวฟเนี่ยเป็นคนที่สั่งเค้กร้านแบบร้านธรรมดาเหมือนโลตัสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นแม่นาเดียเมทีเราจะสั่งร้านเพเซเทอรี่นะ เอาเป็นว่าแม่ไปรับเค้กก่อนเวฟเขาเลือกเป็น taco cake สีเหลืองเลยนะ เอาคือแม่ไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ ไปแล้วไปคนเดียวเลย แล้วก็ไม่บอกใครด้วยพิมพ์ไปแล้ว Family เพื่อเวลาใครตื่นมาสิ่งแรกนะมนุษย์เราก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน เขาก็จะเออแม่ไปเอาเค้กเดี๋ยวแม่ก็มาแป๊บเดียวไปแล้ว ตอนนี้ถึงแล้วนะ บอกแล้วว่าขับรถแป๊บเดียวเองนะ นี่ขับรถเราก็ต้องใส่ seat belt ถึงแล้วนี่มาเยอร์ไหนเอ่ยนั่นโลโก้ของเขานะตัวสีแดงๆนะ ก็เป็นห้างมาเยอร์ที่คุ้นเคยจริงๆเป็น market แรกเลยนะ ที่แม่มาตอนอยู่อเมริกาปี สองพันสาม นะ <laughs> เซยมันไปเยอะๆเอาจริงเข้าห้างแม่ไม่ได้ต้องแบบว่าใส่แว่นนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเค้กให้เวฟ เจ้าของเค้กยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาเค้กให้เวฟดูสภาพหน้าแม่ดิ สิวเนี่ยนะ เราได้ทาไอตัวนั้นน่ะ ตัวแต้มน้ำยาเหมือนแอลกอฮอล์นะ แล้วมันก็แห้ง เออ มันดี แต่ว่ามันยังมีรอยจุดอยู่ เสียงแม่แห้งมากเลยเนี่ย เอาเป็นว่าเราดื่มน้ำสักทีหนึ่งก่อน แต่เวลาที่เราอมฮอนแล้วเราดื่มน้ำเนี่ย มันจะเย็นมากเลย มันจะแสบมากเลยนะ แม่เป็นคนที่พกน้ำไปทุกที่ ทุกที่ที่มีแม่ต้องมีน้ำดื่ม ขาดน้ำไม่ได้ หาจริงๆสภาพแม่ก็เหมือนคนยังไม่ตื่นจากที่นอนเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาเค้กให้พี่เวฟแล้ว หยิบเค้กแค่ไปบอกเขามารับเค้กอันนี้อันนั้นบอกชื่อแม่ไปแล้วเราก็เอาเค้กไปจ่ายเงินเองที่นี่เขาจ่ายเองได้นะคะ ไปแล้วไปเอาเค้กก่อนเนอะ แม่ได้จอดที่เอ่อแฮนดี้แคปด้วย เพราะว่าเรามีป้ายหลังรถเรานะว่าจอดได้เราได้สิทธิพิเศษนี้นะ มันก็ทำให้การจอดรถของเราอะไรเงี้ยง่ายขึ้นทุกที่เลยนะ โอเค ไปดูเค้กกัน เค้กของเวฟอันไหนวะ นี่เค้กของเวฟเขาเป็นตัวอย่างทาโก้อันนี้เลยนะ โอเค มารับเค้ก มารับเค้ก นี่ดูเค้กเบอร์เกอร์น่ารัก
Okay.
เออ I come pick up เอ่อ cake that I be order. My name Suchada.
What's up?
Yeah. It's a taco cake.
Oh, yep, I see it.
Yeah. นี่อันนี้เลย
All right. I got it for you, man.
Thank you.
No problem.
Yeah.
You gonna take that to a cashier or uh, self check-in only, man?
Yeah. Yep. Yeah. Yep.
Have a nice.
อันนี้ Yep. Thank you. นี่เค้กของเวฟนะ <laughs> Taco say happy birthday เวฟ <laughs> เรามีเทียนแล้วนะ จริงๆ อันนี้เออ เราซื้อเทียนจากอันนี้ไป เย้ อันนี้เขาก็เป็นตัวอย่างเค้กนี่แหละ เวฟเขาเอาอันนี้นะ นี่เค้กสวย อันนี้เป็นที่ที่เวฟเขาเลือกเองเค้ก เพราะฉะนั้นแม่แค่มา pick up เค้ก เราก็จะไปจ่ายเค้กกันแล้ว ดูอันนั้นก็สวยนะ มีเค้กสวยๆทั้งนั้นเลย จริงๆ แม่ไม่ต้องใช้รถเลยนะเนี่ย เจ้าของเค้กยังไม่ตื่นเลยครับ วันนี้เราจะกินเค้กวันเกิดเวฟอันนี้นะ ไปทีนี้ถึงขั้นตอนจ่ายเงิน นี่อันนี้เค้กเวฟแม่คิดว่าแม่ถือไปดีกว่า เพราะรถมันค่อนข้างสั่นสะเทือน นี่ Happy Birthday Cake เอ่อ Happy Birthday Cake อะไรของแม่วะ Happy Birthday เวฟ อันนี้เราก็จะได้เอาไปจ่ายตังค์แล้วนะ ทีนี้แม่จะไปจ่ายแบบว่าจ่ายเองที่นี่เขาดีเขามี self self เขาเรียกอะไรนะ self checkout อันนี้ห้างนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แม่ไม่อยากแบบเอากล้องขึ้น เดี๋ยวมันเห็นหน้าคนอื่นเนี่ยนี่ของฮาโลวีนเริ่มจะมาแล้วการ์ดนี่ เค้กกันเล็กนิดเดียวเวฟยังไม่ตื่น เออเขาเรียก self checkout อยู่ตรงนู่น ไปแล้วเดี๋ยวแม่จะไปจ่ายเงินเองนะ อันนี้ทำเองซื้อแค่ one item โอเค ไปจ่ายเงินก่อน ไปจ่ายเงินก่อน ได้แล้วนะคะ เค้กอยู่ในถุง มาซื้อแค่ชิ้นเดียวจริงๆ แล้วอันนี้ก็คือ Mega Million วันนี้เราผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อวันหลัง เย้ ซื้อแค่ one item อย่างที่บอกแม่ไม่อยากเอากล้องขึ้นสูงแล้วเห็นหน้าคนอื่น เราก็จะไปที่รถเลยดูดิ <laughs> เค้กเวฟเขาง่ายๆมากเลยแค่ยี่สิบดอลนะยี่สิบกับเก้าสิบเก้า ยี่สิบดอลกับเก้าสิบเก้าเซนต์ ของคนอื่นเขาแบบสามสิบห้าสิบดอลนะ อันนี้ถือว่าถูกมาก โอเค รีโมทแม่อยู่ในกระเป๋าแม่ก็เลยจะต้องใช้มือเปิด เพราะรถคันนี้เขาแบบว่ารีโมทสามารถ รีโมทสามารถเอาไว้ในกระเป๋านะแม่ไม่ต้องถือออกมาแบบคอยกดปุ่มหรืออะไรเลยนะ โอเค ดูท่าทางแล้วเจ้าของวันเกิดยังไม่ตื่นด้วยซ้ำนะเพราะถ้าตื่นเนี่ยเวฟจะต้องโทรมาแล้ว แต่ด้วยยังไม่มีใครตื่น โอเคแม่ก็จะขับรถกลับบ้าน ใช้เวลาไม่ถึง ใช้เวลาห้านาทีอะจากที่นี่กลับบ้านนะห้านาทีเท่านั้น โอเคขับรถก่อน นี่ ตอนนี้แม่ใช้ใช้ป้าดา โอเคไปแล้วอันนี้มาเยอะ นี่มาเยอะ ใช่ ยังไม่มีใครตื่น ผ้าม่านยังปิดอยู่เลย ม่านข้างบนเนาะทั้งห้องเดียวห้องเวฟ ก็คือยังหลับกันอย่างสบายมาก ซึ่งแม่เนี่ยถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว แล้วก็เข้าจอดรถ เรียบร้อย hooray เก่งไหมไหนอะกลับกล้องยังไงอะ <laughs> เฮ้ย กลับกล้องยังไงเนี่ย ไม่ต้องกลับ อันนี้รถนาเดีย โอเค เอาเค้กเข้าบ้านดีกว่า นี่ไงประตูครัวที่เราจะเข้าประตูนี้เสมอนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเค้กชัดๆกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะคะ เค้กมาสถิตอยู่ที่บ้านแล้ว บ่ายโมงตรงแล้วนะคะ พี่เวฟก็ยังไม่ตื่น อันนี้ ในเมื่อคุณปู่ไม่ยอมตื่น เราเปลี่ยนใหม่เลย เป็น แปดสิบเอ็ด ตอนนี้เวฟวี่อายุ แปดสิบเอ็ด แล้วนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเค้กทาโก้ ทาโก้เหมือนเม็กซิกัน เหมือนคล้ายๆ ไอ้แผ่น wrap โรตีอย่างนั้นนะนะ แล้วเขาก็เป็นทาโก้ แล้วก็ใส่นู่นนี่ไส้ตรงกลาง ทาโก้เป็นอาหารเม็กซิกันที่เวฟชอบกิน เวฟกินบ่อย กินบ่อยมาก ก็จะมีชื่อร้าน Taco Bell แต่ Taco Bell เนี่ยเขาไม่เหมือนอาหารเม็กซิกันเท่าไหร่ เขาทำเหมือนคนอเมริกัน เหมือนอาหารไทยในอเมริกานะ ก็ทำให้คนอเมริกันกิน เพราะฉะนั้น เวฟอยู่ไม่ต้องเป็น สิบแปด แล้วอยู่เป็น แปดสิบเอ็ด เลยดีกว่า นี่เวฟวี่แปดสิบเอ็ด <laughs> เวฟเมื่อไหร่ you จะตื่น นี่แม่ก็ไปเอาเค้กมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะต้องเก็บเค้กเข้าไว้ในตู้เย็นก่อนนะ รอเจ้าของเค้กตื่น เราจะได้อาบน้ำนี่นั่น แล้วก็ไปร้านอาหารกัน เย็นนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเป่าเค้กกลางคืน บ้านเรามีกันอยู่สี่คนก็จะไม่ต้องอะไรมากมาย อย่างที่บอกพอถึงวันเกิดก็แค่ให้เงินคุณอยากได้อะไรซื้ออะไร แล้วก็คือให้ budget ซื้อจากที่แม่แม่เคยให้คนละ แปดร้อย ดอลหนึ่งพัน ดอล ปีนี้แม่ลดมาให้เหลือ หกสิบห้า ดอลนะคะ <laughs> ลูกๆก็ happy ในสิ่งที่ได้รับ ปีที่แล้วได้ แปดร้อย ปีก่อนนู้นได้ หนึ่งพัน ปีนี้เหลือ หกสิบห้า ดอล เฮ้ยเขาก็ happy ดีอะ โอเค แล้วเวฟก็ได้เอาเงินนั้นอะไปซื้อแบบว่าแผ่นเสียงแผ่นใหญ่ๆนั่นน่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่เอาเค้กเข้าตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คลูกทุกคนว่าเป็นยังไงยังหายใจอยู่ไหมนะ เพราะว่าโห เอาจริงๆเนี่ยตีสามนอนตีสามนี่บ่ายโมงจริงๆมันก็สิบชั่วโมงแล้วนะสิบชั่วโมงยังไม่พออีกเหรอฮะเออสิบชั่วโมงนี่มันต้องพอแล้วนะ แม่ยังนอนแค่แปดเลย โอเคไปแล้ว